สวัสดีครับ ก็จะมานำเสนออุปกรณ์ สำหรับการขัดชิ้นงาน ก็ขัดสนิม ขัดสนิมขุม ลอกรมดำ ก็คือเกี่ยวกับงานขัดงาน ปืนนะครับ งานทำปืนรมดำปืนเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องมือที่ ผมชอบมาก เพราะว่ามันใช้งานได้ดี มันไม่กินเนื้อเหล็ก มัน ขูดแต่มันเอาขุดสนิมออกไปออกได้ดีมาก ก็คือแปรงลวดทองเหลือง ก็แน่นอนแล้วครับ มันไม่กินเหล็กเพราะว่า ทองเหลืองมันนิ่มกว่าเหล็ก เหล็กมันแข็งกว่าทองเหลือง ก็ ผมจะใช้ตัวเนี้ยเป็น มากที่สุดเลย เป็นทองเหลืองขนนิ่มๆนะ จะเห็นว่าขนเส้นมันเล็กๆนิ่มๆแต่แน่น ไอ้เรื่องความแน่นเนี่ย มันก็ต้องยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ อังกอร์ หรือตราสมอนั่นเอง มันก็จะแพงกว่ายี่ห้ออื่นเขาอะ แต่ว่าก็จะเห็นว่าขนมันแน่น และนี่ก็จะเห็นว่าอันนี้ใช้งานมา นานละ มันก็ยังยังแน่นอยู่มันทน นะครับ มันก็เนี่ยใช้แล้วเราก็ล้างให้สะอาดตากให้แห้ง มันก็อยู่กับเรานาน อันนึง ประมาณ บางทีก็เจอห้าสิบบาทบางทีก็เจอเจ็ดสิบบาทอะไรก็ไม่รู้เขาอะแต่เนี่ยผมก็จะเน้นว่าเอาตราสมอนะ เพราะว่ามันทนดี มันเนื้อมันแน่นไอ้ขนมันแน่นดีเนี่ยเห็นขนแน่นเลยแน่นปึ๊กเลย กดไม่ลงเลยนะ มันแน่นมันทำให้มันใช้ได้ทนแล้วมันทำงานได้เร็ว งานออกมาดี อันนี้ถ้ารู้สึกว่าถ้าซื้อเป็นชุด ก็จะมีไปให้ด้วย ก็คือ มันใช้ได้ดีอ่ะ ผมก็อันไหนใช้ได้ดีเราก็จะจัดเป็นชุดให้ อันนี้ก็จะมี หลายท่านสอบถามมาว่า เอ๊ะจะ ขัดเอาสนิมออกยังไงดี ผมก็จะแนะนำอันนี้แต่มันมันก็อธิบายยากไงว่าไอ้แปรงทองเหลืองเนี่ยมันคืออะไร ก็อันนี้ก็เลย ถ่ายให้ดูซะเลยว่าเนี่ยแหละครับ แปรงทองเหลืองที่พูดถึงมันหน้าตาแบบนี้ มันก็ก็ใช้งานก็ขัดนะครับ แต่เราก็ ขัดกับน้ำหรือขัดกับน้ำมันนะเนาะ ถ้าขัดกับน้ำก็นะอาจจะผสม ผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานหรือสบู่ก็ได้ ก็ขัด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 สนิมมันก็หลุดออกหมดเลยนะ หรือบางทีก็ขัดกับโซเน็กก็ได้ ก็เอาโซเนโซเน็กฉีดแล้วก็ขัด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  มันก็สนิมก็ออก คือมันขุดเอาสนิมขุมในรูเนี่ยออกมาได้หมดเลย แต่ก็ก็ขัดกันนานหน่อยนะ ก็ต้องอดทนครับ เพราะว่างานงานมันเป็นเหล็กอะ่ะ มันแข็งแรง มัน มันก็เหนื่อยอะกว่าจะขัดมันได้อะเนาะ ก็ต้องอดทนครับ ก็ การรมดำเนี่ย มันต้องเอาสนิมออกให้หมด เพราะถ้างั้นเนี่ยพอมันรมออกมามันไม่สวยมันแดงมันอะไร ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละ คือบางทีขัดเอาสนิมออกไม่หมด ไอเนี่ยแหละครับ จะช่วยให้เอาสนิมออกจนหมดได้ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ